นี่คือเรื่องราวจริงของแม่ชีณัฐกับลูกๆของท่าน อะไรทำให้เจ้าของสถานปฏิบัติธรรมที่ยิ่งใหญ่ ต้องเดินทางไกลออกไปตั้งโรงทาน ใช้ชีวิตรีบเร่ง ทำอาหารเลี้ยงพระเป็นร้อย แต่ใจกลับเป็นสุขในทุกๆวัน หรือเพราะคำพูดของท่านที่บอกว่ามีความสุขที่ได้เห็นพระเหลือง ขอบคุณเจ้าภาพที่สนับสนุนคุณแม่ตลอดมา
เหนียวมูนจ้า ข้าวเหนียวมูนบักม่วง ถวายพระสายธรรมทูตจ้า
หน้าตาดูดีไหมคะเราถวายทานด้วยความปราณีตค่ะ คนจัดก็มีความสุขฟังพระสวดไปด้วย ก็เหมือนอาหารทิพย์ก็คืออาหารบนสวรรค์ทั้งนั้น คนกินก็สุขภาพแข็งแรง
เป็นมหากุศลเป็นโอกาสที่แบบว่า หาได้ยากมาก
เหมือนเราทำหน้าที่ตรงนี้ใช่ไหมคะท่านก็ทำหน้าที่เผยแพร่อธิษฐานให้เป็นอาหารทิพย์อะให้ท่านทำแล้วมีกำลังในการที่จะท่านมีความเพียรในการที่จะทำกิจของท่านอาหารเราจะเป็นอาหารทิพย์นะคะ
สิ่งที่เทวดาปรารถนาคือได้เกิดเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนา และได้มีดวงตาเห็นธรรม มาทำความฝันเทวดาให้เป็นจริงกันเถอะครับ ฝากช่วยกันแชร์เพื่อเผยแผ่ความดีของทุกๆคนด้วยนะครับ ติดต่อสอบถามหรือร่วมบุญตามช่องนี้ได้เลยนะครับ เซฟคลิปได้เลย